เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
บุคคลต้นแบบนะครับในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับอ่ะตอนนี้อยู่ในสายพร้อมพูดคุยกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าผมเรียนสายคุณอะไรเอ่ย
ภานุวัฒน์ครับ
คุณภานุวัฒน์นะครับนามสกุล
วัฒนกิจรุ่งโรจน์ครับผม
วัฒนกิจรุ่งโรจน์นะครับคุณภานุวัฒน์ช่วยแนะนำตัวให้ชาวลูกทุ่งมหานครได้รู้จักหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับผมภานุวัฒน์วัฒนกิจรุ่งโรจน์นะครับเป็นกรรมการบริษัทวันวนัทเบเกอรี่ครับผม
โอ้ทำเบเกอรี่พวกพวกเบเกอรี่ประเภทไหนอะครับ
ก็ทางส่วนของที่บริษัทเราผลิตนะครับก็จะมีพวกขนมปังอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกเค้กเนี่ยครับแล้วก็เป็นแซนด์วิชแล้วก็หน้าตาต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมปัง frozen อะไรเงี้ยเราก็มีทำด้วยครับ
ครับผมนะฮะแล้วเราไปเอ่อมีหน้าร้านหรือมีจำหน่ายผ่านทางช่องทางไหนครับ
ก็มีหน้าร้านด้วยนะครับแล้วก็มีจำหน่ายทางช่องทางที่เป็นร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับแล้วก็บิ๊กซีนะครับ ซี เจ Express นะครับแล้วก็เป็นแมคโครแล้วก็เป็นโลตัสครับ
โอ้หลายช่องทางทาง Modern Trade ก็มีทาง Convenience Store ก็มีโอ้โหเยอะเลยแสดงว่าเป็นโรงงานใหญ่เลยสิครับคุณภานุวัฒน์ครับ
ครับก็เป็นเป็นโรงงานขนาดย่อมๆครับระดับในในระดับหนึ่งละกันครับผม
ครับนะฮะแต่ขออนุญาตกว่าจะประสบความสำเร็จเอ่อมาถึงทุกวันนี้เนี่ย เอ่อเริ่มต้นนะฮะคุณภานุวัฒน์ศึกษามาทางด้านไหนอะครับ
เอ่อผมจบจบจบกีฬามาครับ
โอ้จบทางด้านกีฬามาที่ไหนเอ่ย
ครับผม เอ่อเราจบจากรามคำแหงนะครับ
รามนะครับ รั้วพ่อขุนนี่เองนะครับแล้วเอ่อจับพลัดจับผลูมาทำตรงนี้เลยหรือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวหรือยังไงครับ
ก็จุดจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วครับเป็นดั้งดั้งเดิมเป็นสูตรคุณแม่นะครับเริ่มจาก
ครับ
มาก่อนก็เอ่อคุณแม่เนี่ยทำขายเฉพาะปีใหม่ปีละครั้ง
อืม
แล้วก็พอมาถึงยุคเราผมสักประมาณสิบเก้าอะไรเงี้ยครับก็ก็กลับมาอยู่บ้านนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเรียนเรียนประจำนะครับแล้ว
ครับ
บ้านก็เลยเริ่มที่จะอยากที่จะมาหาอาชีพหาอะไรทำอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มที่จะมาเรียนรู้ขนมนะครับกับคุณแม่แล้วก็เลยเริ่ม จุดหน้าคือจุดเริ่มต้นครับเราก็เลยเริ่มที่จะเอามาขายออกงานในโอท็อปในชุมชนในอะไรต่างๆครับแล้วก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆครับผม
ผู้ชายกับขนมนี่ทานโทษเถอะมันมันเข้ากันไหมครับคุณภานุวัฒน์
จริงๆต้องบอกว่า มีคือคือนิดนึงเหมือนกันครับในช่วงแรกๆที่เริ่มทำจริงก็รู้สึกว่า แบบว่ามีมีเคอะเขินบ้าง
เออเขินอายผมก็จะถามว่า <laughs> เขินอายมีบ้างไหม
<laughs> แล้วก็มาทำขนมเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ที่เรารักเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่
ครับ
ว่าเราโตมากับกับขนมเลยผมเห็นคุณแม่ทำขนมตั้งแต่เราเด็กๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่าอายแล้วก็ไม่น่าเก้อเขินอะไรบวกกับเราทำทำอาชีพที่สุจริตด้วยก็เลยผลักดันเต็มที่เงี้ยครับ
ทีนี้มาถึงเอ่อ อุปสรรคนะฮะในเรื่องของการทำ ช่วงแรกๆนอกจากจะมีเขินอายในช่วงแรกๆแล้วยังมีอุปสรรคอื่นๆอีกบ้างไหมครับเวลาเราทำขนม ทำเค้กทำอะไรต่างๆนานา
ครับก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอุปสรรคในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างมีเยอะเลยครับเพราะว่าหนึ่งเราเราไม่เคยทำธุรกิจเลย
ครับ
เราก็เป็นเด็กอายุสิบเก้าคนหนึ่งที่ อยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำขนมก็ไม่ค่อยเป็นด้วยในช่วงนั้นซึ่งบวกกับแบรนด์ก็ไม่เป็นที่รู้จักเลยนะครับ
ครับ
เราก่อร่างสร้างตัวมาจากศูนย์เลยเหมือนกันในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นความคิดตัวเองนะครับแบรนด์เรารวมถึงเอ่อ product เราสินค้าเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็การบริการต่างๆเราพัฒนาในทุกด้านนะครับเพื่อเพื่อให้เรา เขาเรียกว่าผ่านอุปสรรคนะครับส่วนใหญ่หลักๆก็น่าจะเจอเรื่องของของเอ่อสินค้า product อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นสินค้าเราอายุสั้นมากอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
แบกเรื่องนี้บ่อย
ครับ
ครับ
แต่ในเรื่องความท้อถอยหรือเงินทุนนี่ไม่ไม่ไม่มีใช่ไหมครับ
คือเราเราเริ่มต้นต้องเรียนอย่างนี้ครับเราเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนขนาดนั้นเลยครับคุณแม่มีอุปกรณ์เล็กๆของเบเกอรี่เนี่ยทิ้งไว้ให้อย่างละนิดละหน่อยเราก็เริ่มจากทำเขาเรียกว่าคูหาห้องเดียวอะครับว่าง่ายๆก็คือ
ครับ
ด้านบนแล้วก็ลงมาทำขนมด้านล่างอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
ขายทำส่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขยับขยายมาเป็นโรงงานเป็นอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นครับ
เอาเริ่มจากจุดเล็กๆเลยนะครับนะฮะทุกวันนี้ก็ โรงงานมีพนักงานกี่คนนะครับ
เรามีพนักงานประมาณสองร้อยครับ
โอ้สองร้อยคนต้องถือว่า พอสมควรทีเดียวเนาะ
ครับผม
ที่ต้องบริหารจัดการนะครับโรงงานอยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่กำแพงแสนครับนครปฐมครับ
กำแพงแสนนครปฐมนะฮะแล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่กำแพงแสนด้วยไหมครับ
มีครับผมมีหน้าร้านอยู่กำแพงแสนด้วย
โอ้นะครับนะกว่าจะเติบโตทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ขายนู่นขายนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะผลิตภัณฑ์เริ่มจาก เค้กพวกชิฟฟ่อนเค้กก่อนเลยหรือเปล่าครับหรือว่าจะเริ่มเริ่มเริ่มจากไหนก่อนครับ
เริ่มจุดเริ่มต้นจริงก็เป็นชิฟฟ่อนเค้กครับ
อ๋อชิฟฟ่อนเค้กนะครับ
ใช่ครับคุณแม่เขาเหมือนเหมือนเริ่มต้นจากสูตรคุณแม่เนี่ยแหละครับเขาเล็งเห็นว่าโอเคชิฟฟ่อนเราเนี่ยเป็น เป็นชิฟฟ่อนโดยทั่วไปครับก็จะมีไส้มีครีมตรงกลางนะครับทีนี้คุณแม่เขามองเห็นถึงเรื่องของว่าโอเคอยากจะทำชิฟฟ่อนที่ไม่มีครีมไม่มีเนยสำหรับกลุ่มลูกค้าที่แบบอ่าไม่ชอบทานนมเนยครีมหนักๆหรือว่าเลี่ยนกลัวเลี่ยนแล้วก็อาจจะกลัวอ้วนด้วยอะไรต่างๆครับคุณแม่มองเห็นในจุดนั้นก็เลย เอาหยิบจับมาทำนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าเดียวในไทยที่ทำแบบนี้อยู่แล้วก็เป็นเจ้าแรกเลยครับที่เป็นคนเริ่มต้นในการทำชิฟฟ่อนที่มีรสชาติมากขนาดนี้บวกกับไม่มีครีมไม่มีเนยเลยเป็นทุกอย่าง mix ลงเข้าไปในเนื้อหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวใบเตยเผือกอะไรต่างๆเรา mix ทุกอย่างปั่นแล้วก็ mix ลงในเนื้อหมดเนี่ยครับมันก็เลยได้ความ เขาเรียกว่าได้ความรสชาติของของเนื้อเต็มที่อย่างเงี้ยครับดึงความเต็มดึงความรสชาติของออกมาได้เต็มที่ครับ
ครับนะฮะโอ้โหนะฮะถือว่าอ่าถ้าใครอยากจะลิ้มลองนะครับนะฮะชิฟฟ่อนเค้กของวรรณวัฒน์นะครับนะฮะก็สามารถนะฮะไปที่กำแพงแสนได้หรือ Amazon นะฮะ ซี เจ แล้วก็มีหลายๆอ่า Convenience Store ใช่ไหมครับ
ใช่ครับบิ๊กซีแล้วก็มีโลตัสด้วยครับแล้วก็ร้านของฝากทั่วไทยครับเราก็ขนส่งให้ทั่วประเทศเลยใช่
อ่าสังเกตป้ายดีๆนะครับวรรณวนัท
ครับผม
ใช่ไหมครับอ่าก็ อ่าไปลิ้มลองกันได้นะครับนะฮะทุกวันนี้เนี่ยธุรกิจเติบโตมากี่ปีแล้วครับคุณภานุวัฒน์ครับ
เอ่อผมเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนอายุสิบเก้าครับปัจจุบันอายุยี่สิบแปดนะครับก็ประมาณสักเก้าปี
โอ้เก้าปี
ใช่
ผมผมถามเรื่องเรื่องการเติบโตในธุรกิจได้ไหมครับว่า
ครับ
ปัจจุบันวอลุ่มของการทำธุรกิจเนี่ยมันขนาดไหนครับ
ก็ปัจจุบันเราก็ขยับขยายเขาเรียกว่าจากจุดเริ่มต้นนะครับผลิตวันละหลักหลักร้อยกล่องอะไรเงี้ยจนปัจจุบันก็ขยับขยายมาผลิตวันหนึ่งหลักหลายหมื่นกล่องอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เพิ่มเติมขึ้นมาจากจากจุดเริ่มต้นค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับก็พัฒนามาเรื่อยๆครับจากหลักร้อยขึ้นมาเป็นหลักพันกล่องแล้วก็ขยับต่อไปเรื่อยๆจนจนเราสามารถที่จะขยายในทุกๆวันได้หลักหมื่นด้วยเงี้ยครับ
ครับ พนักงานตอนนี้ก็สองร้อยคนนะครับนะฮะผมว่าเรื่องการบริหารจัดการคนก็คง เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเรื่องค่อนข้างจะเซนซิทีฟครับต้องบอกว่าเซนซิทีฟ หลายท่านเนาะเขาก็มีมุมมองความคิดแล้วก็ไอเดียที่แตกต่างกันก็ต้องพยายามที่จะจูนแล้วก็ปรับเข้าหากันเพื่อที่จะนำพาองค์กรเราเข้าไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ในแต่ละปีอะไรเงี้ยครับ
หลายๆอย่างเลยปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราฝ่าฟันเรามีเคล็ดลับไหมครับว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในช่วงเนี้ยในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยโควิดแบบซาซาลงแล้วเนี่ยนะครับ มันมันมันมีเคล็ดลับไหมในการให้กำลังใจตัวเองในการต่อสู้ในเรื่องของการทำธุรกิจยังไงบ้างครับคุณภานุวัฒน์
คือในช่วงโควิดต้องเรียนอย่างนี้เลยครับเราเราเองก็เขาเรียกว่าประสบปัญหาเหมือนกันในช่วงโควิดนะครับอย่างอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาครับเราก็คือโควิดรอบแรกนะครับรอบแรกเลยเข้ามาถึงปุ๊บผมเนี่ยหยุดหยุดโรงงานไปเจ็ดวัน นะครับเพราะว่าเอ่อพอพอประกาศล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะส่งให้กับร้านค้าไหนได้เลยนะเพราะว่าเราออกนอกจังหวัดก็ไม่ได้รวมถึงขนส่งก็ร้านค้าก็ปิดหมดเลยนะครับเพราะว่าเราส่งไม่ได้เลยจริงๆครับก็เลยเกิดปัญหามากเราเลยหยุดโรงงานไปเจ็ดวันในระหว่างที่เราหยุดนะครับเราก็ย้อนกลับมาดูครับว่าเอ๊ะโควิดเข้ามาเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างเข้ามาทำอะไรบ้างแล้วทำให้ธุรกิจเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับซึ่งพอเรามาประชุมแล้วก็รวบรวมข้อมูลกันว่าโอเคโควิดเข้ามาทำหน้าที่อะไรเขามีปัญหาอะไรยังไงแล้วเราต้องแก้ไขปัญหายังไงผมก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทันทีนะครับหาโอกาสในวิกฤตเลยว่าโอเคในเมื่อวันนี้ลูกค้าไม่ออกจากบ้านแล้วเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้สินค้าเราเนี่ยเข้าไปถึงมือลูกค้าแล้วก็เสิร์ฟไปถึงหน้าบ้านได้อย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มที่จะพัฒนาในเรื่องของเอ่อระบบออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาครับเพื่อที่จะผลักดันนะครับสินค้าเราเนี่ยให้เข้าไปถึงมือลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับพอหลังจากเราผลักดันไปเริ่มที่จะเป็นที่รู้จักในกลุ่มของออนไลน์มากขึ้นเราก็พอโควิดเริ่มซาลงเราก็เขาเรียกว่าเราก็คีปคนไว้เนาะคือผมเก็บคนไว้หมดเลยครับไม่มีเอาพนักงานออกเลยแม้แต่ท่านเดียวนะ
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับฟอร์มตัวเองเตรียมตัวไว้ในวันที่โควิดหายปุ๊บยอดขายเราน่าจะกลับมาดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลย เก็บคนไว้เก็บพนักงานทุกท่านไว้ครับสุดท้ายพอพอโควิดเริ่มซาลงเราก็สามารถที่จะขนส่งได้ดีขึ้นแล้วก็กระจายสู่ร้านค้าร้านส่งต่างๆได้รวดเร็วและไวขึ้นแล้วเราก็มีกำลังการผลิตที่เพียงพอและรองรับเลยทันที
ครับแหมนะฮะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นบุคคลต้นแบบนะฮะที่ชาวลูกทุ่งมหานครเนี่ยสามารถไปเรียนรู้นะครับเรื่องของการประกอบธุรกิจเรื่องของ เอ่อผมว่าการประกอบธุรกิจทุกธุรกิจนะครับนะฮะมันคงไม่ใช่ไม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 ่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะฮะแล้วก็เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าเด็กหนุ่มเลยนะครับนะฮะไฟแรงมากนะครับนะฮะที่ ประกอบธุรกิจมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนจบมาทางด้านสายอาหารโดยตรงเลยจบมาทางด้านวิทยาศาสตร์ทางกีฬาด้วยนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจนะฮะจากที่คุณแม่จากเล็กๆนะครับมาถึงทุกวันนี้นะครับผมว่ามันมีมุมมองอะไรต่างๆนานาที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าชาวลูกทุ่งมหานครอยากจะ ขอคำปรึกษาเรื่องของอะไรต่างๆนานาเรื่องของการประกอบธุรกิจนะครับคุณภานุวัฒน์สามารถแบ่งปันได้ใช่ไหมครับ
ครับ เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับผมผมเป็นเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเนาะต้องเราเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งนะครับเด็กเจนใหม่นะครับก็จะมีมุมมองความคิดนะครับไอเดียต่างๆเนี่ยที่เป็นเป็นของเด็กรุ่นใหม่นะครับก็เลยก็เลยมองว่าเราควรที่จะ เอ่อผลักดันเขาเรียกว่าไงครับผมผมเอาความสดเนาะของตัวครับมาบวกกับความของเขาเรียกว่าความความเก่าของคุณแม่อย่างเงี้ยครับเอามามิกกันนะครับแล้วก็ผลักดันให้ให้งานของเราครับเติบโตไปไปข้างหน้าได้เพราะว่า คือ เด็กรุ่นใหม่ครับอย่างพวกผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะไม่ค่อยได้ฟัง คนรุ่นเก่าๆมากแต่ในความเป็นจริงแล้วครับผมเชื่อว่าคนรุ่นเก่าๆเองอ่ะเขาก็มีมุมมองความคิดที่แตกต่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงเลยแล้วก็ค่อนข้างจะมี ประสบการณ์และประโยชน์สำหรับเด็กรุ่นใหม่มากนะครับซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้ผมเนี่ยรวบรวมข้อมูลจากคุณแม่ครับเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็มาปรับแล้วก็ให้มันเข้ากับยุคสมัยและทันสมัย นะครับซึ่งมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ประสบการณ์มันก็เลยทำให้เราเนี่ยครับไม่เคยก้าวผิดพลาดเลยนะครับ
ครับ
เราไปลองผิดลองถูกเราก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเลยเราก็สามารถที่จะ ดำเนินการแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไวกว่าคนทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
อ่าถ้าชาวลูกทุ่งมหานครนะอยากจะโทรศัพท์ปรึกษาเรื่องราวของการทำธุรกิจเนี่ยสามารถเอ่อบอกเบอร์ออกอากาศได้ไหมครับคุณภานุวัฒน์ครับ
ครับก็สามารถติดต่อได้ครับไม่ว่าเป็นติดต่อได้หลายช่องทางนะครับทั้งทางออนไลน์นะครับแล้วก็หรือถ้าเป็นเบอร์โทรผมเองก็จะเป็นศูนย์ เก้า ห้าครับ
ครับ
ห้าศูนย์หกครับ
ครับ
เก้าหนึ่งสี่ครับผมก็สามารถติดต่อพูดคุยหรือ สอบถามในเรื่องของสินค้าหรือว่า รายละเอียดอื่นๆได้เหมือนกันครับ
อ่าได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณภานุวัฒน์นะครับนะฮะ เจ้าของแบรนด์ชิฟฟ่อนเค้กนะครับนะฮะที่โด่งดังมากนะครับนะฮะหลายสาขาเลยนะครับเติบโตจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับวรรณวัฒน์นะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะด้วยกราบขอบพระคุณมากนะครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่านะครับนะฮะเอ่อน้าแอดครับ
ครับ ผมอยู่ไกลหน่อยลอนอยู่ลอนดอน
โอ้อยู่ลอนดอนเลยเมื่อเมื่อสักครู่ได้คงมีโอกาสได้ฟังผมสัมภาษณ์คุณภานุวัฒน์นะครับวัฒนกิจรุ่งเรืองนะครับเป็นเด็กหนุ่มนะฮะแอดคือเป็น
ครับพานุวัฒน์ครับ ก็
จบวิทยาศาสตร์ทางด้านกีฬามาที่รามคำแหงรั้วรามคำแหงนี่เองนะครับนะฮะ ทำธุรกิจตั้งแต่สิบเก้า
ครับ ครับ
ปีนะฮะแล้วก็คุณแม่ทำเค้กทำอะไรต่างๆนานาเป็นร้านชิฟฟ่อนขนาดเล็กๆเป็นห้องแถว
ครับ
อ่านะชื่อชิฟฟ่อนนะครับวรรณวนัทนะครับนะฮะตอนนี้เติบโต
ครับ
ขายผ่านทางออนไลน์ผ่านทางโอ้ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆนานามาเยอะเลยนะฮะมีใน ซี เจ ด้วยนะครับนะแอดนะแล้วก็มีใน
ใช่ครับ ใช่
Amazon ด้วยแล้วก็มี Modern Trade Convenience Store อะไรต่างๆนานาเยอะนะครับ
ครับ
วอลลุ่มกว่า
ครับ
หลายร้อยล้านเลยนะครับเป็นเด็กหนุ่มที่ประสบความสำเร็จนะแอดนะแอดมีมุมมองยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ อายุขนาดนี้ประสบความสำเร็จโดยการเอาธุรกิจครอบครัวที่คุณพ่อแม่ทำมาก่อนซิฟฟ่อนเนี่ยมันแปลกินข้าวเป็นชาวฮักกา สงสัยจะเป็นชาวฮักกาแหละมั้งเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
หรือตั้ง เนาะน่าจะใช่
ไม่แน่ใจครับ
แต่ละครับ แล้วก็แล้วก็สามารถที่จะทำแตกดอกออกผลจากธุรกิจที่พ่อแม่ทำไว้ แล้วก็เราก็ใช้เทคโนโลยีของความสมัยใหม่ในเรื่องของออนไลน์ก็ดี หรือว่าในเรื่องของการทำหน้าตราของของเค้กนะครับ แล้วก็การประชาสัมพันธ์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้เรามี modern trade เยอะแยะ
ครับ
จะมี ดีเจถูกดีมีโอ้เซเว่นมีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับเราเนี่ย
ครับ
เป็นโอกาสที่เราจะทำทำธุรกิจแบบแบบเป็นอุตสาหกรรมได้นะครับ แต่
แล้ว
สิ่งแรกที่จะสำคัญที่สุดก็คือของต้องอร่อย
ครับ
เค้กต้องอร่อย นี่แหละครับคือหัวใจ
แล้วของพวกนี้เนี่ยนะแอดที่ที่ที่ผมคุยกับเอ่อ
ครับ
เอ่อคุณนันทวัฒน์เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันมีอายุไม่ได้นานนะครับนะจะบริหารจัดการเอ่อเรื่องราวของสต็อกยังไงให้ให้เพียงพอกับการส่งในโอ้โหมันเป็นเรื่องยากเนาะแล้วตอนนี้เรื่อง
ครับ ครับ ปัญหาเนี่ย
เรื่องของบุค
ปัญหาเรื่องอาหารก็คืออายุนะครับ
อืม
ลองลองฝึกลองปรึกษาฟู้ดไซของมอเกษตรดูได้นะครับ ลองไปปรึกษาดู
ครับ นะฮะ
นะครับ น่าจะดีขึ้นครับปรึกษาที่มอมอเกษตรเลย
นะฮะ
ฟู้ดไซเขานี่เก่งแล้วเขาอาจจะมีวิธีที่จะทำให้อายุมันยืน
แล้วก็
โดยอาจจะไม่ต้องใช้สารหรืออะไรสักอย่างนะครับ
แล้วก็เรื่องของ
ครับลองดู
เรื่องของการบริหารจัดการคนซึ่งตอนนี้เติบโตไปถึงคนสองร้อยคนละนะฮะมันมันคงไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่บริหารจัดการคนโอ้โหต้องสองร้อยคนเนาะนะครับ
ครับ ใช่
นะฮะ
สองร้อยอีกหน่อยก็เป็นสองพัน
โอ้โหนะฮะขอให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ของพี่ยังมีตั้งของพี่ยังมีตั้ง เกือบหมื่นแล้วมั้ง
ก็ถือว่าเป็นมุมมองดีๆนะครับของน้าแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับนะฮะขอบพระคุณน้าแอดนะครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว